ผมรีบเลยวะมาฐานเชฟคานนี่ รุ่นกับหน่วยซิว นี่ นี่ โอ้ โอ้โห โอ้ แน่นอนอยู่เซฟคาน แต่อยู่สี่หาโตอยู่ ทั้งป่าทั้งไอ้โอ้ โอ้ โอ้เซฟคานคือเห็ดโหดแท้โอ้ เป็น10ครับดอกนี้ โอ้ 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 คือฮอดปลายังวะ
ในสอง
ปลาในสอง
ในสองตัว้
โอ แน่นอนเลยวะ
ปรากฏหนึ่ง
โอ้ ปลาในน้อยตัวเดียวซ้ำ สอง สามโอ้ปลาในล้วนๆเลยสี่ตัวโอ้
สี่
บาทเดียว ยัง โอ้ ปลาเดียวปลาในสี่ตัว
ว่านใส่เต็มข้าง
ครับ เบิ่ง เชฟคานมุดออกปลาครับผมหว่านแหดอกแรก ปลาในเต้นออกถ่ายบ่ทัน อยู่ โอ้ถึงปลานิ่นใหญ่ครับ กับปลาในตัวหนึ่ง ปลาในทอง
มาในทอง
<laughs> โอ้คือแน่นอนเลยวะ
ปลาในทอง
เอาว่าไป
โอ้แน่นอนแน่ถึงปลานิ่นใหญ่ปลาในห้อม
เอาขึ้นก็ได้
<laughs>
ไม่ยังขาดเละเอากายไว้เด้อเอากายไว้
เล็ก โอ้ ยกขึ้นดูไอ้ตั้มยกขึ้นดู โอ้แน่นอนเลยวะ มันเกิน นี่ เซฟคานหมุดเอาพร้อมเด้นี่ <laughs> ได้การ
จำปาสิปิ้ง
นี่โอ้คุยเลย
ยังก็
ไปครับผมหลังจากไหลมองเสร็จเรียบร้อยครับ เปลี่ยนเรือครับบาทนี้ ออกว่านแฮต่อครับอาทิตย์นี้ เอ้าคืนนี้
ติดหัวมากระดอน
ฮะ ติดบ่ โอเค ครับ โอ้เรือใหญ่ ใหญ่ครับ ลำนี้ <laughs>
เรื่องเชื่อเมื่อขึ้นมาข้างหลังนี่
ติดแล้ว <laughs> เชฟข้านอยากเล่นน้ำแต่เว้นแท้ จับสายสไลด์บ่ บาทแรกครับโอ้ ได้ปลาคอนขึ้นมานำ นึกว่าปลาคอใหญ่ เขาไม่ได้เอาปลามานมานำบ่ ปลานิลกับปลาในนะ <laughs> หว่านแหครับพี่น้องครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงครับผม บรรยากาศ แดดร่มลมตกครับผมครับ หาฮ้อนซะเหลือเกินนี่ ย่านได้ลงเหรียญน้ำอยู่นี่ <laughs> เป็นไดเป้าโอ้ มานอยู่ตัว ปลายังปลาเปลี่ยนหรือปลาปาก ปลาเปลี่ยนครับตัวหนึ่งครับหาฝ่ามือนี่แหละ กลมลิบเลยวะมาตรฐานเชฟคานนี่ เอามารุ่นครับพี่น้องครับ ห้าวขึ้นมาแล้ว มือดันกระซังไว้เนี่ย โอ้ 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 ถึงฮอดปลายังวะ
ในสอง
ปลาในสอง
ในสองตัว้
<laughs> โอ แน่นอนเลยวะ
ปรากฏหนึ่ง
โอ้ <laughs> โอ้ก็แน่นอนเนี่ยเชฟคาน
ไม่อยากหมานนะ
อ๋อ
เบิ่งเนี่ยอยากเข่าฮ้อนแหเบิ่งปรากฏก็ได้
อ๋อ
ดุดเข่า
แหมปลาในสองครับผม โอ้ นี่นะแม่เขาจะว่าบ่อายกล้องวะ <laughs> ปลาลูกงานเลยมื้อนี้เนาะ ได้การแบบนี้ เอามาลุ้นน้ำเชฟคานครับ
บ่ค่อยปานใด
บาทที่สองบ่ตึกบ่ตักบ่รอบนี้
บ่ตึกบ่ตัก เมื่อกี้ตึกตักอยู่
โอ้ มีบ้าง <laughs> ติดแล้วทาง <laughs> เอา หว่านแหก็ต้องมีหน่วยซิลนำเลยครับเพื่อเกาะ <laughs> เอามาลุ้นครับผมบาดนี้ เบิ่งเซฟคานเฮาสิมาอีกบ่รอบนี้ หรือว่าหน่วยซิลสิได้ลงหมดอีก
คู่ปานในตั้มปานใน
ถือปลาในอีกแล้ว ใส่ไดเชฟคาน
จำเก่าเลย
ซ้ำเก่ามีใส่เดียวนี่บ่คือ ไป โอ้นะหน่วยซิว
โอ้ยรูดลูก ยัง
ยังติดอยู่ยังติดอยู่
ติดอยู่ขอนเนี่ยนี่ ปลาในก็ลอยขึ้นถึง
เออ ใครแต่มีหน่วยซิวมันสิอยู่ให้อยู่บ่ เป็นไง
เออมันไม่โตใหญ่ โอ้ยรูดลง ตัวเดียวนี่แหละ
ปลาในน้อยตัวเดียวซ้ำ
สอง
สองโอ้
สาม
สามโอ้ปลาในล้วนๆเลยสี่
สี่
โตโอ้ บาทเดียว
แค่ระบบ ยัง
ยัง โอ้ บาทเดียวปลาในสี่โต อ๋อเสียบคาคือมานะครับ
แบบมันนั่นนะ
บาทเดียวปลาในสี่โตใส่โชว์ผลงานก่อนดูหนึ่ง สองครับ สามสี่สี่โตบาทเดียวปอโถ แน่นอนอีหลี
มันกลัวโผ
ใส่คานจึงดู เออ เออ โอ้
เนาะ
แน่นอนอีหลี
เต็ม
สุดสุดสุดได้การ เอ้า กลมกิ๊ก แก้วอะไรแบบนี้มีรุ่น
แต่ป่าใน
ปลาในแบบไส้เกือบรุ่นเดียวกันหมดนะวังโลวังโลนี่นะ รายการอยู่ถือถูกบาทอยู่ไง นะครับผม รุ่นกับเซฟข้ามคือเก่าครับผม บตึกบตักบ่เซฟรอบนี้ เอาไปรุ่นอยู่หัวเรือพุ่นละบัด <laughs> ไปรุ่นกับหน่วยซิว นี่ นี่ โอ้ โอ้โห โอ้ แน่นอนอยู่เซฟคาน
ได้อยู่ครับ
ไปอยู่สี่หาโตอยู่ ครับ ไปได้ครับทางหัวเรือครับ <laughs> เซฟคานก็จัดมาสี่หาแต้มครับผม ใส่พอดีปิ้งครับผม พอไอ้ตั้มถือใส่ไง ฮะ
อีกแล้วปลาใน
ปลาในอีกแล้ว โอ้ปลาในหลายเว้ยมื้อนี้เว้ย
มีฮอดปลาเอิญ
เออ
ปลาเอิญ
ปลาอย่างนี้ปลาเอิญ
ปลาเอิญ
ปลาในโอ้ รุ่นนี้เนาะปลาในเนาะหลายเนาะ นี่ครับ ไป ปล่อยใส่กระซังไว้เบิ่งครับมันฝืนไปใส่สระเด้อ <laughs> เอาไปปล่อยอยู่สระไว้ ไปลุ้นนำกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับผม เอาเตรียมพร้อมครับผม ตอนนี้เราก็ไหลล่องลงแล้วครับ ตามสายน้ำครับผม หว่านเรื่อยๆ เอา คักรอบนี้คัก เอามาลุ้นกันพี่น้องมาเดี๋ยวนี้ ครับ เอาปลาลงแช่น้ำบ่ ครับผม ตึกอยู่บ่เชฟข้าง โอ้คุณน่ะไอ้ตั้มเอาอย่างขึ้นมาคุณน่ะ โอ้ <laughs> ทางป่าทำไมโอ้ โอ้ โอ้เชฟข้างคือเห็ดโหดแท้โอ้ เป็นซิปครับดอกนี้ โอ้ ตาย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 เหยียบเรือบุมอีกแล้ว
ไม่ต้องวางเลยตัวปลา
เออ ได้การครับผมนี่ บาย ได้การ พูดนะพูดนะ โอ้เมียเล่แห่6 เซน <laughs> พูดนะ โอ้ถ้าเมียถึกถ้าเมียแห่เจ้าอะไรครับ จักเซนไอ้ตาม6 เซน มันสิยั่งอยู่บ่ <laughs> ตัวปลา เมื่อกี้นี่ ข้าแม่นแห่ไอ้ข้าละพวกแห้งเมื่อกี้นี่ พอเลยครับ นี่ ขัดไส้เลยเหรอนี่ นะ โอ้ยสามโตเสียดาย โอ้พอได้แก้อยู่ เสียดายวะ ถ้าถึงเฮียพื้นนี่เนี่ยครับเมื่อกี้นี่ฮะ ผมกิ๊บ มันสิถือคือบาทเมื่อกี้นี่อยู่ <laughs>
มีมันสู้
แม่นบ่มิดเลยแม่นบ่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปลาในอีกแล้ว
กูว่าลงไปห้าวใต้
พูดนะไอ้ตั้ม
ครับ
โอ้
ครับกูว่าลงไปห้าวใต้คักกว่า
ฮะ ได้อยู่ค่อยๆต้นลงเรื่อยๆ
ลากหยังมานี่ไม่บ่ มาลุ้นครับพี่น้อง สิปลาใหญ่อยู่บ่ โอ้ปลาใหญ่ไส้เดิม ตัวเดียวสองตัว ไส้เดิมเลย เอาบาย กลมกึกโอ้ยเกี่ยวขาเจ้าของไว้ <laughs> ปานาสิเอาแม่มัน <laughs> คุณนะ จอมแหพันกันอุ้มหลุมอยู่
มันใหญ่โพด
<laughs> มันใหญ่โพดเนาะ ยามันแตกขาโพดเนาะ โอ้ <laughs> ติงอยู่บ่บ่ติงเลย
ยังบ่แตกเนาะ
อ๋อ <laughs> เป่าเป่า หากระเป๋ารอบแรกบ่เป็นหยัง สวยงามดอกนี่จักสิถือกบ่ <laughs> ปะ ติงอยู่บ่
ตัวเดียว
ตัวเดียว <laughs> อย่าว่า ต้องให้เชฟคานทำงานแล้วนี่ <laughs> เฮ้ยหนึ่งสอง สองตัวเอาพอได้แก้ <laughs> นี่เชฟคานมาทำงานแล้วบาททีนี้
เทิงหมดวะ ฮะ
บายเลย เป๊ะ บักเกาะบักใหญ่เลย หน่วยซิลลงอีกแล้วหน่วยซิล <laughs> คุณเหรอโอ้ คล่องขนาดหน่วยซิลอะไร เสือกวะ อ๋อ โอ้ยห่างบ่ถึกปลาจักตัว ขำละเฮ้ย ปลามันอยากนอนแล้ว สงสัยมันสิเป็นสร้างเป็นเสือละคำละ <laughs> บ่เป็นปลาละ <laughs> เอาบายสีค่ำแล้ว ได้การ
กระฮิตมากระฮิต
แต่ลมตกแล้วลูกค้าก็เริ่มคอแห้งแล้ว เฮาก็เริ่มคอแห้งคือกัน
กูโดถาเนี่ยกูโด
<laughs> เราถาปิ้งปลาวะ
เออ
ปิ้งปลาสมภาคเนาะป่าโถ ไอ้ถือกี่เบาะเชฟค้าง อยู่ ทางหัวเรือบ่ส่งสัญญาณเลย
มันบ่ติดบ่ตักมือมันก็อยากตักเนาะ
โยมันขำแล้ว หนึ่ง ตัวเดียวโอ้ยไปเก็บแห คือปิ้งปลาพุ่น
ไปบ้านเล่นอยู่เทิง
ผู้เบิ่งในผู้ป๊อดผู้ปลา เต็ม ปลาในฮอด10บ่อยขาดฮอดเนาะ
ฮอดเลย
10โตปลาใน
10 กว่า
ไปครับผมเจอกันอยู่หิมฝั่ง เอาบาทสุดท้ายมืดแล้วเฮาบาทที่นี่ ปึ้ม ขึ้น บาทได้หวานงามนี่ปลาบ่ถือพ่อตัว พายขึ้นเลย บาดว่านงามเลยปลาบ่ถือพ่อโตเซเวอยู่ <laughs> ไปครับผมพี่น้องขอฟังครับตอนนี้ก็มืดแล้วครับผม พระอาทิตย์ตกดินแล้ว โอ้ยย่านแต่ถือปลาเนาะ บังไทยอะไรบังเลิฟ <laughs>
อันนั้นก็ยังถืออยู่หั่น
กูหนอ แล้วเลย ห้าวห้าว โอ้ ถือบ่ตีงอยู่บ่ คือยึกยึกยึกมาอยู่ <laughs> โอ้ถือเฉย ปะในอีกแล้ว โอ้ แน่นอนอีดี
ของแท้
ของแท้ว่านแฮบ่แตก โอเคครับผม ชมผลงานรอบแรกเขาก่อนครับถือปลานิลกับปลาในปลานิลตัวหนึ่งปลาในตัวหนึ่งครับผมนี่ครับ วานบาทแรกเขาขังไว้ตรงนี้อยู่พุ่นน่ะโอ้ย
เฮ้ย
ฮะเกือบได้วานเอา แย่งเนาะโอ้โหรุดเฉย ไปโอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับกับเชฟคาน สรุปผลงานครับผมครับนี่ครับ ได้ทั้งปลานิลปลาใน ปลาเปี่ยนครับผม ปลาปาก เพียบครับมื้อนี้เอาได้ทั้งปลาก้อยปลาปิ้งครับผมแต่ก็ยังอีกทุ่งหนึ่งครับปลาเฮาไหลมองเฮามัดไว้ตรงนั้น รอชมกันครับผม
ปลาเลยมองอีก นี่ดี
อีกทุ่งหนึ่งอะดิ